หัวข้อถัดไปนะครับ เป็นเรื่องการตัดสินใจ ที่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ ในสภาพอากาศร้อนหรือเย็นนะครับ ผู้ออกแบบนะครับ ผู้มีอาชีพออกแบบเนี่ยนะ professional ตัวนี้เป็นคนเลยนะก็คือเป็นมืออาชีพนะครับ ผู้ที่เป็นผู้ออกแบบมืออาชีพเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องเข้าใจข้อจำกัด ของอุณหภูมิอากาศที่วิ่งเข้า ทั้ง ตรงคอยล์ร้อนนะครับ condensing unit แล้วก็คอยล์เย็นนะครับ คือ fan coil นะครับ ถ้าอากาศมัน เกิน limit นะครับ เกินค่าขีดจำกัดมันเนี่ย มันอาจจะไปกระทบการตัดสินใจนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ กับตำแหน่งในการวาง condensing unit และ อาจจะเป็นเรื่องของ อากาศภายนอกนะครับ ว่ามันจำเป็นจะต้อง รับมือนะครับ หรือว่า treat มันหรือว่าทำร้อนทำเย็นให้มันเนี่ย แยกต่างหาก ด้วยระบบที่เรียกว่า DOAS นะครับ Dedicated Outdoor Air System หรือว่าวิธีอื่นนะครับ หรือไม่นะ whether นี่มันเป็นตัวนำอยู่นะครับ แปลว่าหรือไม่ใช่ไหม ก็คือถ้ามันไปอยู่ในสภาพอากาศที่มันร้อนจัดหรือเย็นจัดเนี่ย มันอาจจะกระทบ เรื่องของว่าฉันจะวางตรงฉันจะวาง CDU ไว้ตรงไหน หรือว่าอากาศที่ extreme จัดจัดร้อนจัดเย็นจัดเนี่ย มันจะต้องได้รับการปรับอากาศต่างหากด้วยระบบ DOAS ก่อน หรือว่า ด้วยวิธีอื่นก่อนเนี่ยหรือไม่นะครับ โอเคนะDOAS เนี่ยเราเคยพูดมาแล้วตั้งแบบโอ้โหหลายคลิปก่อนหน้านั้นนะลองถอยๆไปดูได้นะครับ แต่ว่าทบทวนเร็วๆเนี่ยนะ พาไปดู standard 62 อีกทีหนึ่งนะครับ รูปนี้เป็นรูปที่เราพูดบ่อยนะครับ สมมติอันนี้เป็นห้องหรือว่าเป็นอาคารของเรานะครับ เส้นทางหลักๆที่เราจะต้องเข้าใจก็คือตรงนี้นะครับ อากาศภายนอกวิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ ตรงนี้ outdoor air ใช่ไหม ตรงนี้ supply air ที่จ่ายเข้าโซนใช่ไหมครับ ตรงนี้ มันจะเป็นแอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกรองที่อยู่ด้านหลังใช่ไหม ด้านหน้านี่ก็แล้วแต่ว่าเป็น คอยล์ร้อนคอยล์เย็นพัดลมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จ่ายลมเข้า พอลมเข้ามาในห้องปุ๊บรับโหลดเรียบร้อย อากาศร้อนขึ้นก็จะวิ่งกลับเป็น return air นะครับ ตรงนี้ เนาะแล้วก็ออกไปเป็น exhaust air เนาะอันนี้เป็น return อากาศส่วนใหญ่ๆเลยจะ recirculate กลับมานะครับ แล้วก็มาผสมกับ outdoor air อากาศส่วนเล็กน้อยนะครับที่ เอาจริงๆตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากันแหละเนาะแต่ว่าเล็กน้อยนะอาจจะอยู่แถวๆ5% 10% 15%อะไรอย่างเงี้ย ก็จะถูกระบายทิ้งไปนะครับเป็น exhaust รูปใหญ่ๆคือเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ปกติเนี่ย outdoor air ตรงนี้มันก็จะวิ่งเข้า air เลยนะครับ แต่ถ้าอากาศตรงนี้มัน extreme อ่ะเช่นร้อนจัดเย็นจัดเนี่ย มันจะต้องมีระบบปรับอากาศอีกชุดหนึ่งที่ จะต้อง ปรับสภาพอากาศ outdoor air ก่อนที่จะเอาเข้ามานะครับ ไอ้ระบบนั้นแหละที่เราเรียกว่า DOAS นะครับ ถ้าเป็นไดอะแกรมนี้เนี่ยก็คือตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้แหละที่มันจะต้อง เหมือนกับบำบัดอากาศภายนอกก่อนที่จะเอาเข้ามาเจอกับ return air แล้วก็ค่อยมาเข้า air นะครับ แต่ว่า DOAS เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมาเชื่อมกับตรงนี้เสมอไปนะ บางที DOAS เนี่ยหรือว่าออกฝรั่งอาจจะเรียก DOAS system อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ DOAS system เนี่ย มันอาจจะ บำบัดหรือว่าทำร้อนทำเย็นอากาศปรับสภาพอากาศภายนอกเนี่ย outdoor air เนี่ย เสร็จแล้วจ่ายตรงเข้า พื้นที่เลยก็มีนะครับ บางส่วนอาจจะจ่ายตรงเข้าพื้นที่เลย บางส่วนอาจจะ จ่ายมาผสมกับ return air แล้วก็ค่อยเข้า ชุดปรับอากาศหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมหารูปไว้รูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู <coughs> เนี่ยอย่างรูปนี้ สังเกตดูไอ้ชุดที่เราเห็นข้างบนหลังคานั่นน่ะก็คือ DOAS นะครับ เอาอากาศภายนอกมา ปรับอากาศก่อนนะครับ แล้วก็จ่ายลงมานะครับ ตรงที่เราเห็นเป็น SA ตรงข้างบนนี่แหละ เราจะเห็นว่า SA ที่จ่ายลงมาจากไอ้ชุดบนหลังคาเนี่ย ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย อันนี้แสดงตัวอย่างว่า อากาศภายนอกที่ผ่าน DOAS system เนี่ย จ่ายเข้าห้องไปเลยก็มีนะครับบำบัดอย่างนี้เลยก็มี แต่ถ้าวิ่งมาทางขวาลองดูทางขวานะครับ outdoor air ที่ผ่าน DOAS system เนี่ย จะถูกเอามาผสมกับ return air เห็นไหมครับ return air ที่ดึงขึ้นมาจากห้องมาผสมกับ outdoor air ที่ผ่าน DOAS system แล้วก็ค่อยไปวิ่งผ่าน ชุดแอร์หลัก แล้วก็ค่อยวนกลับมาเป็น supply air จ่ายเข้าห้องอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น DOAS system เนี่ยเราจะเจอหลายแบบนะ หลาย configuration นะครับ บางทีอาจจะบำบัด ปรับอากาศ outdoor air เสร็จก็ จ่ายเข้าตรงในพื้นที่เลยก็มี แล้วก็ในนั้นอาจจะมีระบบปรับอากาศของมันอีกชุดหนึ่งต่างหากเป็นชุดหลักอะไรเงี้ย หรือว่าบำบัด outdoor air เสร็จปุ๊บก็ มา จ่ายเข้าผสมกับ return air เหมือนปกติก็ได้นะครับ อ่ะ ไป อ่านต่อนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ทีนี้ ทีนี้ ด้วยการออกแบบอย่างระมัดระวังเนี่ยนะครับสำหรับระบบ VRF ที่ขนาดเล็กเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะใช้ไอ้ DOAS System ขนาดเล็กเนี่ยมาใช้ได้นะครับ แล้ว DOAS System เนี่ย เอาจริงๆมันก็คือแอร์ตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับต้องมีคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเลยเหมือนกันอยู่เนี่ย แต่ว่ามันแค่ ไปปรับอากาศเฉพาะส่วนที่เป็น outdoor air นะครับเขาบอกว่าถ้าในระบบปรับอากาศที่เป็น VRF ขนาดเล็กเนี่ย แล้วออกแบบอย่าง รอบคอบระมัดระวังเนี่ยนะครับแล้วไอ้ DOAS System เนี่ยสามารถมาแชร์ ชุดคอยล์ร้อน นะกับ fan coil unit ของแอร์หลักที่จ่ายเข้าโซนเนี่ยก็ได้นะครับ โอเคไหมครับ แอร์เราต้องเป็น fan coil unit ที่ใช้ condensing unit คู่กันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเรามี DOAS System เข้ามาเพื่อ ปรับ outdoor air โดยเฉพาะเนี่ยกรณีอากาศ extreme เนี่ย ไอ้คอยล์ร้อนของ DOAS System อาจจะมาใช้ชุดคอยล์ร้อนของ fan coil ของแอร์หลักก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมัน ต้องการการ ทำแบบจำลองนะครับ คือต้องการคำนวณต้องการการออกแบบที่รอบคอบนะครับ โดยจะต้องประสานงานกับตัวแทนจำหน่ายของ ระบบ VRF อย่างใกล้ชิดนะครับ โอเค อันนี้ก็คือหัวข้อนี้นะครับ เรื่องสภาพอากาศมันก็จะเข้ามามีผลในการ ออกแบบ ระบบปรับอากาศด้วย แล้วก็ดูว่าจะต้องเสริม DOAS System ด้วยหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับ กรณีอากาศมัน extreme นะครับ